ที่นี่น่าจะเป็นสถานที่แต่งงานที่น่าตื่นเต้นที่สุดค่ะ เพราะคอมมิวนิสต์ไม่มีทางรู้เลยว่าระเบิดจะลงเมื่อไหร่
สมัยนั้นก็มีการแต่งงานค่ะ แต่ว่าไม่สามารถมีลูกได้นะคะข้างหลังที่พี่วายืนอยู่เนี่ยเป็นบริเวณที่เขาจัดงานแต่ง
เดิมทีก็มีคอมมิวนิสต์ที่ต่อต้านอังกฤษซึ่งปกครองมาเลเซียอยู่ค่ะ แต่พอญี่ปุ่นเข้ามาในสงครามโลกครั้งที่2พวกเขาก็เลยต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะญี่ปุ่น พอชนะญี่ปุ่นคอมมิวนิสต์ก็กะว่าเดี๋ยวจะมาแบ่งผลประโยชน์กันแต่ไม่ค่ะ พอญี่ปุ่นแพ้กลับกลายเป็นพรรคคอมมิวนิสต์มาลายูเป็นกลุ่มนอกกฎหมายและรบกับทางการมาเลเซียต่อ
ผมเป็นทหารผลัดที่2/24จะมีคอมมิวนิสต์เยอะมีคำสั่งให้มาปฏิบัติการที่นี่
พอสู้รบกันไปมาพวกเขาก็ต้องถอยร่นขึ้นมาเรื่อยๆทางตอนเหนือของมาเลเซียจนทะลักเข้ามาสู่ทางตอนใต้ของประเทศไทย
เป็นเหมือนเป็นถังสำหรับเก็บพวกอาหารเสบียงต่างๆของใช้แม้กระทั่งสมุดหนังสือมียางนะคะติดอยู่เลย
ระเบิดปืนใหญ่คือลงจุดนี้
เกิดว่ามีเครื่องบินหรือว่ามีระเบิดมานะคะเขาก็จะมีการสั่นกระป๋องนมเป็นการบอกให้ทุก